อย่าลาออกจากงานหากยังไม่ชัดเจนเรื่องผลการตรวจโรคว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกลุ่มที่ผมตั้งขึ้นนะครับ แต่อยากจะมานะครับแจ้งให้ผู้สมัครท่านอื่นๆ ได้รับทราบกันว่าเราจะสังเกตการประกาศของเจ้าหน้าที่ยังไง ว่าเราผ่านการตรวจโรคแล้วหรือยัง เพราะมันมีผลสำหรับบางท่านที่จะต้องลาออกล่วงหน้า เพราะไม่อย่างนั้นจะเสียสิทธิประโยชน์หลายอย่างในที่ทำงานเดิมนะครับ ใครสนใจประเด็นนี้มารับชมคลิปด้วยกันนะ ก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ในกลุ่มนะครับของ Lungnoi FC ได้พูดคุยในประเด็นเรื่องที่มีผู้สมัครรายหนึ่งเอามาโพสต์ว่า ผลตรวจโรคไม่ผ่านครับ แล้วก็ไม่ได้มีประกาศจากหน้าเพจ TC Thailand แต่มีการส่งเอกสารคืน ก็มีเพื่อนถามว่าเขาไปตรวจวันไหนก็คือวันที่ 16 มกราคม เขาบอกว่ามีการส่งเอกสารคืนมาให้ แต่ไม่ได้มีการประกาศที่ชัดเจนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ก็มีเพื่อนนะครับมาบอกว่าอ้าวในมุมเจ้าหน้าที่ก็ ไม่อยากโพสต์ให้ตกใจนะครับ เลยส่งเอกสารคืนแบบเงียบๆ แล้วก็มีประเด็นนะครับที่ผมอยากจะทำคลิปแจ้งเตือนก็คือเขาบอกว่าขอบคุณครับเกือบลาออกจากงานแล้ว คือผมมองว่าโอ้โหถ้าลาออกจากงานนี่เรื่องใหญ่เลยนะ คิดว่าผ่านการตรวจโรคแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าจะได้ไปทำงานที่อิสราเอลแน่นอน ก็เลยไปลาออก ทีนี้กลายเป็นคนตกงานซะงั้นนะครับ ไม่โอเคเลย เรามาดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาประกาศยังไง แล้วเรามีข้อสังเกตยังไงว่า เราจะผ่านหรือไม่ผ่าน เมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ประกาศอยู่ 2 อันนะที่เป็นเรื่องของผลการตรวจสุขภาพ อันที่1นะครับจะเป็นรายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 19 มกราคม 2566 จะเห็นได้ว่าในโพสต์จะมีคำว่าผู้ที่ไม่มีรายชื่อคือผลการตรวจสุขภาพผ่านนะครับ คนที่มีรายชื่อก็เข้าไปติดต่อโรงพยาบาลเพื่อตรวจซ้ำอีกโพสต์หนึ่งนะครับก็บอกว่าผลการตรวจสุขภาพรายชื่อผู้เข้ารับการตรวจสุขภาพวันที่ 16 มกราคม 2566 แต่ไม่มีคำว่าผู้ที่ไม่มีรายชื่อคือผลตรวจสุขภาพผ่าน เห็นไหมครับว่า2โพสต์นี้แตกต่างกัน มันจะมีแต่รายชื่อของคนที่จะต้องไปตรวจสุขภาพซ้ำนะครับ แล้วคนที่ไม่มีรายชื่อแสดงว่า เป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือผ่านกับไม่ผ่าน ปัญหาก็คือ ด้วยความที่เราเห็นโพสต์ มาหลายโพสต์มันจะมีคำว่าผู้ที่ไม่มีรายชื่อคือผลตรวจสุขภาพผ่านเราก็เข้าใจมาตลอดว่าโพสต์ของเจ้าหน้าที่คนที่ไม่มีรายชื่อคือผ่านแล้ว เราก็เลยไปลาออกจากงาน ทีนี้พอเราไปลาออกจากงาน มีหนังสือมาหาเราที่บ้านเป็นคืนพาสปอร์ตหนังสือเดินทางมาให้เราแล้วก็บอกว่าผลตรวจสุขภาพเราไม่ผ่าน เรื่องใหญ่เลยเนาะมันเป็นเรื่องที่ว่า คนบางคนเนี่ยมาตกงานตอนอายุ37 38นี่โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะครับในการหางาน ก็ให้ทุกคนระวังนะครับแล้วดูการประกาศของเจ้าหน้าที่ดีๆผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ประกาศคนที่ไม่ผ่าน ผลการตรวจสุขภาพนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เอง แต่เขาคงมีเหตุผลของเขานะครับผมคงไม่ก้าวล่วง เรามาป้องกันตัวเราเองดีกว่านะครับพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ติดขัดอะไรผมอยากให้คุณลาออกในช่วงที่ มันเรียกเข้ากลุ่มเพื่อเตรียมเดินทางเตรียมบินหรือว่ารอบบินนะครับมีรอบบินที่ชัดเจนของคุณแล้วมีรายชื่อคุณแล้วคุณค่อยไปลาออกตรงนั้นอันนั้น 100% แน่นอนนะครับ ส่วนใครนะครับที่มีเรื่องภาระ ในการที่จะต้องลาออกล่วงหน้าหลายๆวันก็ให้ดูจากประกาศเจ้าหน้าที่ว่ามีคำว่าผู้ที่ไม่มีรายชื่อคือผลตรวจสุขภาพผ่านไหมถ้าโพสต์ไหนผมแนะนำแบบนี้นะครับว่า1ลองโทรไปที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ ว่าผลการตรวจสุขภาพเราผ่านไหม2หากติดต่อโรงพยาบาลไม่ได้ก็โทรหาเจ้าหน้าที่นะครับ มันเป็นสิทธิประโยชน์ของเราเนาะมันกระทบในการลาออกจากงานของเรา คลิปวันนี้ผมก็จะมาเตือนแค่นี้นะครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านที่อยู่คิวหลังๆได้เห็นสถานการณ์ ในเพื่อนๆกลุ่มนะครับแรกๆว่าเขามีปัญหาอะไรบ้างพอมาถึงคิวเราเราจะได้รู้ทางหนีทีไล่ในการที่จะจัดการเนาะชีวิตเราได้ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกยังไง ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป และพบกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีครับ